ผลโหวตรองประธานสภาคนที่หนึ่ง ขั้วรัฐบาลเดิมที่เป็นขั้วหลักซะด้วย ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงเขา เขาเขาแสดงอาการคล้ายกับพยายามที่จะแยกวงอ่ะ
อืมแทงกั๊กอะไรเงี้ยเหรอ
คล้ายกับพยายามที่จะทอดไมตรีทั้งฝั่งขั้วแปดพรรคอ่ะ
อืม
อ่ะเมื่อพาดพิงภูมิใจไทยก็อ่านเกมภูมิใจไทยสักนิดหนึ่งเมื่อวานหกกรกฎาคม คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ อย่างไรเรื่องการจับขั้วตั้งรัฐบาลท่าทีในวันโหวตนายกรัฐมนตรีไปฟังคุณอนุทิน
ค่ะ เชิญ
ค่ะจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยในการโหวตนายกค่ะ
ตามแถลงการนะครับพรรคภูมิใจไทยออกแถลงการ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม นะครับว่าจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยต่อการ โหวตสนับสนุนนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นอย่างไร ตามแถลงการไม่มีเปลี่ยนแปลง
ค่ะตอนนี้เสียงพรรคร่วมยังถือว่าเหนียวแน่นไหมคะ
พรรคร่วมไหนอ่ะ
พรรคร่วมรัฐบาลเดิมค่ะพรรคร่วมรัฐบาลเดิม
ก็เดี๋ยวนั่นก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ ยังไม่ต้องใช้เสียงอะไร
โอเค ถามถึงท่าทีของภูมิใจไทยในวันโหวตนายกรัฐมนตรี คุณอนุทินตอบ ด้วยการอ้างอิงแถลงการในนามพรรคเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช่ ค่ะ
แถลงการฉบับนั้นเท่าที่จำได้ย้อนกลับไปอ่านสาระชัดเจนจะไม่ร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรคที่จะแก้ หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสองอันนี้ชัดเจนประกาศก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะเมื่อวานนี้หกกรกฎาคมก็ยืนยันเหมือนสิบเจ็ดพฤษภา
โอเคหกกรกฎาคมยังยืนยัน สิบเจ็ด พฤษภา
ใช่ค่ะ
สิบเจ็ด พฤษภายืนยันว่าจะไม่ร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรคที่จะแก้ หนึ่งหนึ่งสอง
ก็คือ
แปลไทยเป็นไทยก็คือจะไม่ร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล
อ่ะชัดเจน
ตั้งไว้ก่อนนะ
อืมพรรคก้าวไกลนั่นแหละถ้ามีพรรคก้าวไกลอ่ะถ้าพูดง่ายๆ
ถามว่าถามว่าภูมิใจไทยอยากเป็นฝ่ายค้านไหมไม่ ถามว่าภูมิใจไทยอยากเป็นรัฐบาลไหมอยาก แต่เมื่อถ้าไม่ร่วมกับ ก้าวไกลพรรคอันดับหนึ่งในการตั้งรัฐบาลแล้วถ้าจะเป็นรัฐบาล เอ้าจะเป็นได้อย่างไรล่ะ
ก็มีพรรคอันดับสองไง
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนา
อืม
ยี่สิบหก มิถุนา วันนี้ เจ็ด กรกฎาคมนะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนา นักข่าวเอาไมค์จ่อปากคุณอนุทินถามเรื่องการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย เพราะ เพราะไอ้ข่าวลือเรื่องขั้วรัฐบาลเดิมจะผนึกกันและจะไปบวกกับ สองร้อยห้าสิบ สวตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยยึดตำแหน่งนายกเอาไว้ให้ได้ก่อนแล้วไปช่วงชิงไปซื้อไปกวาดไปกวาดต้อนจากพรรคต่างๆเข้ามา
โหวตนายก
มันก็หนาหูมาตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วดังนั้น ยี่สิบหก มิถุนายนนักข่าวจึงถาม ถามคุณอนุทินเรื่องการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ไปฟังนะวันนั้นคุณอนุทินก็พูดชัดนะคะเชิญค่ะ
นิดหน่อย
รัฐบาลเสียงข้างน้อยมันจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะอย่างนั้น
นะ สำหรับพรรคภูมิใจไทยรัฐบาลเสียงข้างน้อย พรรคภูมิใจไทยไม่ไม่ไม่มีแนวคิดแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับก็คงไม่ไม่ไปในแนวทางนั้น ไม่ใช่ก็คงก็ไม่ไปในแนวแนวทางนั้น
ชัดเจนไหมครับ
ไม่ไปในแนวทางรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ขณะที่ไม่เอาก้าวไกล ก็ไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อย
เสียงข้างน้อยด้วย
<laughs>
ก็ชัดเจนนะ ไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อย ไม่เอาก้าวไกลถ้าร่วมรัฐบาล สองข้อ
ย้อนกลับไปที่ ผู้ชายอีกหนึ่งคนที่เดินคู่กับ พลเอกลุงตู่ คนที่เดินคู่กับพลเอกลุงตู่ก็เป็นพลเอกแต่พลเอกอะไรผมกลัวถูกตบกระบาลผมจึงไม่กล้าเอ่ยนามแต่ยืนยันได้ว่าไม่ใช่พลเอกลุงป้อม
อ่ะ ไม่ใช่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
โอเค ก็มีสอง solution ที่เขาพยายามจะผลักดัน นั่นก็คือผลักดัน solution ที่หนึ่งก็คือผลักดันให้ขั้วรัฐบาลเดิมผนึกแน่น หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบวกสองร้อยห้าสิบชิงนายกเอาไว้ได้ก่อนแล้วก็ไปสอยบ้านใหญ่บางบ้านจากเพื่อไทยเข้ามา solution ที่สองนะ solution ที่สองนะ พยายามพยายามที่จะเดินเกมในทางลับๆจะเรียกดีลลับดีลลับอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
อืม
พยายามที่จะผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติ
อืม
ไม่มีก้าวไกล บน solution นั้นภูมิใจไทย
สลายขั้วใช่ไหมอืม
บน solution นั้นภูมิใจไทยจะมาบวกด้วยมันก็ไม่แปลก
อืม เขี่ยก้าวไกลออกไปใช่ไหมพูดง่ายๆอืม
ถูกปะ อืม นะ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 